นี่ไงฮะนี่เข้าไป เนี่ยตั้งแต่เช้านะครับเนี่ย นู่นไปถึงนู่นเคลียร์ลิงกองขยะนะครับยาวมาถึงนี่ นะครับตักออกมาเรื่อยนะครับ เนี่ยฮะ นี่ ยาวๆครับยาวๆ ครับ นี่ ดูไปเลยฮะ ลูกน้องแบบจี๊ดจ๊าดจริงๆไวเร็วแรงยังไม่เคยเจอมาก่อน ผมใช้แคทมาทั้งหมดสามคันก่อนหน้านี้นะเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง แล้วก็ เวอร์ชันสองนะครับ แต่ตัวนี้เป็น cat สามสองศูนย์ บี คันนี้มาถึงก็โดดลงทำงานเลยนะครับ เนี่ย ต้องมาดูให้เห็นกับตาครับลูกน้องบอกไวเร็วแรงจี๊ดจ๊าดนิ่มกริบเหลือติดแอร์นะครับติดแอร์กับเปลี่ยนพวกซีลปากกระบอกต่างๆ ก็อันนี้ผมแค่มาเช็คน้ำน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินแค่นั้นนะครับแล้วก็ทำงานเลย นะครับสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ สวยเลยละถ้าเกิดถือว่าผมก็โดนใจผมเลยนะครับใครซื้อก็ขายครับ แปดแสนห้านะครับคันนี้แปดแสนห้า ก็ทำงานทั้งวันไม่ร้อนไม่โหลดฮะแปดแสนห้านะครับ ขอบคุณมากครับ